แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้ายี่สิบสอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสองหาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อหนึ่ง แปดร้อยหารด้วยเจ็ดวิธีทำตัวตั้ง แปดร้อยตัวหารเจ็ด เจ็ดคูณอะไรไม่เกินแปด เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดแล้วนับต่อไปให้ถึงแปดค่ะ เจ็ดแล้วแปดเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาค่ะก็คือเลขศูนย์ เจ็ดคูณอะไรไม่เกินสิบ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดนับต่อไปให้ถึงสิบค่ะเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบเหลือเท่าไหร่คะ สาม ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขศูนย์ เจ็ดคูณอะไรไม่เกินสามสิบ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด เจ็ดคูณสี่เป็น ยี่สิบแปดนับต่อไปให้ถึงสามสิบนะคะยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้า สามสิบเหลือเท่าไหร่คะ สองได้หนึ่งร้อยสิบสี่เศษสอง ตอบแปดร้อยหารเจ็ดได้หนึ่งร้อยสิบสี่เศษสอง ตรวจคำตอบก็จะได้ว่าวงเล็บเปิดเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสิบสี่วงเล็บปิดบวกสองเท่ากับแปดร้อย ข้อสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบหารด้วยสี่วิธีทำตัวตั้ง เก้าร้อยเจ็ดสิบตัวหารสี่ สี่ คูณกับอะไรจะไม่เกินเก้า สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสองเป็นแปด แปดแล้วนับไปให้ถึงเก้าค่ะแปดแล้วเก้าเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข เจ็ด สี่คูณอะไรไม่เกินสิบเจ็ด สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกแล้วนับให้ถึงสิบเจ็ดค่ะสิบหกแล้วสิบเจ็ดเหลือ หนึ่งลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขศูนย์ สี่คูณอะไรจะได้สิบ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสองเป็นแปด แปดแล้วนับต่อไปให้ถึงสิบ แปดแล้วเก้า สิบเท่าไหร่คะ สองได้สองร้อยสี่สิบสองเศษสองตอบ เก้าร้อยเจ็ดสิบหารสี่ได้สองร้อยสี่สิบสองเศษสอง ตรวจคำตอบวงเล็บเปิด สี่ คูณ สองร้อยสี่สิบสอง วงเล็บปิด บวก สอง เท่ากับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ข้อสาม หกร้อยหารด้วยเก้า วิธีทำตัวตั้ง หกร้อย ตัวหาร เก้า เก้าหารหกไม่ได้ ต่อไป เก้า คูณกับอะไรจะไม่เกินหกสิบ เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ก่อนนะคะ หกตัวหลังยังไม่เขียนนะคะ เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ นับต่อไปให้ถึงหกสิบค่ะ ห้าสิบสี่แล้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข ศูนย์ เก้า คูณอะไรไม่เกินหกสิบ ก็เหมือนที่เราทำมาแล้วนะคะ ก็คือ เก้า คูณ หก เป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ แล้วนับไปให้ถึงหกสิบค่ะ ห้าสิบสี่ แล้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เหลือเท่าไหร่คะ หก ได้ หกสิบหก เศษหก ตอบ หกร้อย หารเก้าได้ หกสิบหก เศษหก ตรวจคำตอบวงเล็บเปิด เก้า คูณ หกสิบหก วงเล็บปิด บวก หก เท่ากับ หกร้อย ข้อสี่ เจ็ดร้อยเจ็ด หารแปด วิธีทำตัวตั้ง เจ็ดร้อยเจ็ด ตัวหาร แปด แปด คูณอะไรจะได้เจ็ดไม่มี ต่อไปดู แปด คูณอะไรไม่เกินเจ็ดสิบ แปด คูณหนึ่งเป็นแปด แปด คูณสองเป็นสิบหก แปด คูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปด คูณสี่เป็นสามสิบสอง แปด คูณห้าเป็นสี่สิบ แปด คูณหกเป็นสี่สิบแปด แปด คูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก แปด คูณแปดเป็นหกสิบสี่ ก็จะได้ แปด คูณแปด เป็นหกสิบสี่ นับต่อไปถึงเจ็ดสิบค่ะ หกสิบสี่แล้ว หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลขเจ็ด หก คูณอะไรไม่เกินหกสิบเจ็ดนะคะ ก็จะได้เท่ากับครั้งที่เราคูณมาแล้วก็คือ แปด คูณ แปด เป็นหกสิบสี่ นับต่อไปให้ถึงหกสิบเจ็ดค่ะ หกสิบสี่แล้ว หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ สาม ได้ แปดสิบแปด เศษสาม ตอบ เจ็ดร้อยเจ็ด หาร แปด ได้ แปดสิบแปด เศษสาม ตรวจคำตอบก็นำตัวหาร คูณ คำตอบ แล้วบวกด้วยตัวเศษที่เหลือนะคะ ก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด แปด คูณ แปดสิบแปด วงเล็บปิด บวก สาม เท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ด อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง